โอเคครับ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเซลล์เต่านะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับลูกค้านะครับคนสำคัญของเรา วันนี้เขาออกรถกับเราไปครับ ก็คือเป็น Revo Cab 2.4 นะครับ ตัว Entry นะครับ วันนี้ลูกค้าครับเดินทางมาไกลครับ ก็คือมาอุดหนุนเรานะครับ มาจากทางเพจนะครับ ว่าเดี๋ยวเราไปถามลูกค้ากันครับว่า เราเจอกันได้ทางเพจแล้วว่าการบริการเราเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราถามพี่กันครับสวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ
ดีครับ
ก็คือวันนี้ผม ขอสอบถามพี่หน่อยครับว่า ความประทับใจในการบริการเคสไฟแนนซ์อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวพี่มันต้องอย่างนี้ เดี๋ยวโทษทีครับโทษทีเพราะ ว่าเคสไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมว่าการดันเคสทำ เอกสารให้พี่อะเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวพี่บอกทางผู้ชมทางบ้านให้ผมหน่อยเดี๋ยวเขาจะติดตามผมครับ
อ๋อ ออกง่ายครับ
ออกง่ายนะครับ
ออกง่ายครับ พี่ต่อดันทุกเคสครับดัน
ดันทุกเคสไปที่ไหนมา
ดันทุก ไปที่โรจนะมาไม่ได้
ก็ ไม่ได้นะไปสระบุรีไม่ได้ไปหลายที่ครับที่มาไม่ได้ก็คือกลับมาที่ผมก็คือ ทำให้ได้ครับตอนนี้ก็
ทีเดียวผ่านเลย
ผ่านเลยนะครับพี่
ครับ
ประทับใจนะพี่นะ
ประทับใจครับ
โอเคโอเคครับยังไงฝากติดตามเพจด้วยนะครับเต่า Toyota ไดมอนด์ออโต้นะครับพร้อมดูแลแคร์ความสุขทุกเส้นทางนะครับขอบคุณครับ